สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์ระทึกขวัญเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังครับ โดยที่มันจะเป็นเรื่องราวของแนนซี่ ลูกสาวและเด็กเสิร์ฟของร้านอาหารที่พบว่าตัวเองกำลังตั้งท้อง เธอจึงได้เอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับทาบิธาที่เป็นเพื่อนสนิท ทาบิธาจึงได้ถามแนนซี่ว่าใครกันที่เป็นพ่อของเด็ก แนนซี่จึงได้บอกกับทาบิธาว่าเธอไม่มั่นใจ เพราะในช่วงเวลานั้นเธอหลับนอนกับผู้ชายมากมายหลายคน ทาบิธาจึงได้ถามแนนซี่ว่าจะบอกเรื่องนี้กับพ่อหรือเปล่า แนนซี่ก็เลยบอกว่าถ้าพ่อรู้เรื่องนี้ฉันตายแน่ เช้าวันต่อมาแนนซี่ยังคงไปทำงานตามปกติ โดยรับหน้าที่เป็นผู้จัดการร้านอาหารของพ่อตัวเอง แต่ทว่าในระหว่างการเดินทางรถของแนนซี่ก็ดันเสีย จึงทำให้เธอต้องเดินเท้าเข้าร้านไป บ๊อบบี้ที่ขี่จักรยานผ่านมาแล้วเห็นว่าแนนซี่กำลังเดินไปที่ร้าน เขาจึงได้ชักชวนแนนซี่ติดรถไปกับเขาด้วย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วบ๊อบบี้นั้นแอบชอบแนนซี่มาตั้งนานแล้ว และคิดจะจีบเธอตั้งแต่สมัยเรียนด้วยกันแต่ก็ไม่กล้า เมื่อแนนซี่มาถึงที่ร้านพ่อของเธอก็ดุเธอเป็นการใหญ่ และบอกว่าแนนซี่มาทำงานสายมากจะต้องถูกลงโทษด้วยการทำงานกะดึก ซึ่งแนนซี่ก็พยายามอธิบายเหตุผลกับพ่อว่ารถเธอเสีย อีกทั้งวันนี้เธอมีนัดที่จะไปปาร์ตี้กับทาบิธาอีกด้วย แต่พ่อก็ยืนยันว่าวันนี้แนนซี่จะต้องอยู่เฝ้าร้าน โดยที่พ่อจะให้เจคเป็นคนดูแลเธออีกที แนนซี่ก็เลยบอกว่าเธออยากให้บ๊อบบี้อยู่มากกว่าเพราะเธอไม่ค่อยสนิทกับเจค แต่ทว่าพ่อก็ไม่อนุญาตเพราะว่าตอนกลางคืนลูกค้าน้อยมาก แล้วต้องมาจ่ายโอทีอีกตั้งสามแรงพ่อทำไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งพ่อไว้ใจเจคมากกว่าบ๊อบบี้ ซึ่งเขาเป็นมือขวาของพ่อและน่าจะช่วยงานลูกได้มากกว่า แนนซี่ที่ไม่ค่อยพอใจจึงได้ขอตัวออกไปทำงานที่หน้าร้าน เธอมาบ่นอุบให้บ๊อบบี้ฟังว่าเธอต้องทำงานกะดึกที่นี่ต่อ แถมพ่อยังให้เธอทำงานอยู่กับเจคไม่ยอมจ้างบ๊อบบี้ด้วย บ๊อบบี้จึงได้บอกกับแนนซี่ว่าเขาจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเองโดยที่ไม่ต้องเอาโอที แต่ทว่าแนนซี่ก็ปฏิเสธความหวังดีของบ๊อบบี้เพราะว่าเธอเกรงใจ ในขณะที่แนนซี่เก็บเศษอาหารของลูกค้าเธอก็รู้สึกวิงเวียน จนเธอต้องรีบวิ่งไปอ้วกที่หลังร้าน เจคที่ได้เห็นแนนซี่เข้าจึงได้ทักถามเธอว่าแนนซี่กำลังท้องอยู่หรอ ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับที่พ่อของแนนซี่เดินเข้ามาดูพอดี เจคจึงได้แกล้งตีเนียนโกหกพ่อของแนนซี่ว่าเธอคงได้กลิ่นเนื้อเน่าในถังขยะ หลังจากนั้นเจคก็อวยพรให้พ่อของแนนซี่โชคดีในการออกเดททำให้แนนซี่ได้รู้สาเหตุที่แท้จริงที่พ่อให้เธอเฝ้ากะกลางคืน เป็นเพราะว่าพ่อมีนัดกับสาวนั่นเอง หลังจากที่พ่อออกไปเดทแล้วแนนซี่ก็ยังคงทำงานตามปกติ ก่อนที่จะมีกลุ่มเด็กแว้นขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อกวนที่ลานจอดรถ แนนซี่จึงได้เดินออกไปไล่พวกเด็กแว้นพวกนั้น แต่ทว่าเธอก็ถูกแกล้งกลับมาด้วยการโยนซากสัตว์เข้าใส่ แนนซี่รีบกลับเข้าร้านโดยมีพวกเด็กแว้นเดินตามเข้ามาก่อกวนเธอ ซึ่งพวกมันใส่หน้ากากปกปิดใบหน้าเอาไว้จึงทำให้ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร แนนซี่ที่รู้สึกหวาดกลัวขึ้นมาจึงได้ตัดสินใจจะแจ้งตำรวจ เมื่อพวกเด็กแว้นเห็นแบบนั้นพวกมันจึงได้ล่าถอยกลับไป โดยที่พวกมันยังพูดขู่แนนซี่ด้วยอีกว่าเฟรนช์ฟรายที่สั่งเอาไว้เดี๋ยวกูมาเอาแน่ หลังจากที่พวกเด็กแว้นออกไปกันหมดแล้วแนนซี่ได้ยืนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว เธอสังเกตเห็นว่าไม่มีพนักงานคนไหนเข้ามาช่วยเหลือเธอเลย มิหนำซ้ำเจคยังยืนหัวเราะเยาะเธอด้วยความสะใจอีกด้วย ซึ่งนั่นทำให้แนนซี่มั่นใจได้เลยว่าไม่มีใครให้เกียรติเธอ และคิดว่าแนนซี่ที่ได้งานเป็นผู้จัดการร้าน ไม่ใช่เป็นเพราะว่าความสามารถแต่เป็นเพราะว่าเธอเป็นลูกสาวของเจ้าของร้าน แนนซี่จึงได้เรียกรวมพนักงานทุกคนที่หลังร้านเพื่อตักเตือนพวกเขา แต่ในระหว่างที่แนนซี่ตักเตือนทุกคนอยู่นั้น เจ๊ก็พูดขึ้นมาว่าเธอไม่มีสิทธิ์มาสั่งพวกเขา เธอเป็นแค่ลูกเจ้าของร้านไม่ใช่เจ้าของร้าน และเธอก็ยังอายุน้อยที่สุดในที่นี้อีกด้วย แนนซี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็เลยโกรธจัดแล้วไล่ตะเพิดเจคออกไปจากร้าน เจ๊ก็เลยสวนแนนซี่ว่าเธอจะไล่เขาออกจากงานนี้ไม่ได้ เพราะเขาอยู่ที่นี่มาเป็นคนแรกตั้งแต่ตอนที่แม่ของแนนซี่ยังไม่ตายด้วยซ้ำ แต่แนนซี่ก็ยืนยันว่าเธอมีสิทธิ์เด็ดขาดในร้านนี้ และเธอสั่งให้เจ๊เก็บข้าวของออกไปจากร้านนี้ซะ หลังจากที่ไล่ตะเพิดเจคออกไปจากร้านแล้วแนนซี่ก็เข้ามาสงบสติอารมณ์ในห้องน้ำบ๊อบบี้ได้เดินตามมาดูอาการของแนนซี่ แต่ทว่าแนนซี่กลับวีนใส่เขาลั่น เธอตัดความหวังบ๊อบบี้ว่าเรื่องของเราเป็นไปไม่ได้หรอกเลิกฝันลมๆแล้งๆสักที คุณเป็นคนดีนะแต่คุณไม่ใช่ผู้ชายที่ฉันชอบ ซึ่งนั่นก็ทำให้บ๊อบบี้เสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อถึงเวลาเลิกงานและพนักงานทุกคนกลับออกไปจากร้านหมดแล้ว แนนซี่จึงได้โทรไปบอกพ่อของเธอว่าเธอไล่เจคออกไปแล้ว ซึ่งพ่อก็รู้สึกไม่เห็นด้วยและบอกกับแนนซี่ว่า เดี๋ยวพ่อจะกลับไปจัดการเรื่องต่างๆที่ร้านหลังจากที่เดทจบแล้ว เมื่อวางสายจากพ่อไปแล้วแนนซี่ก็เปิดเพลงแดนซ์แล้วเต้นระบายความเครียดโดยที่ไม่ทันสังเกตเห็นว่า มีใครบางคนกำลังจับตามองเธออยู่นอกร้าน แต่ทว่าแนนซี่ก็ดันเต้นจนเพลินจนอาเจียนออกมา เธอจึงได้รีบเอาไม้ถูมาทำความสะอาดพื้นทันที ซึ่งในระหว่างนั้นแนนซี่ก็ได้ยินเสียงใครบางคนมาเคาะกระจกของร้าน ก่อนที่เธอจะมองออกไปนอกร้านแล้วได้เห็นรถของเด็กแว้นที่จอดอยู่ แนนซี่ที่เห็นแบบนั้นจึงได้ใช้ไมค์ของทางร้านป่าวประกาศออกไปว่า เธอแจ้งตำรวจไปแล้วถ้าเกิดพวกแกไม่อยากเจอดีรีบไปจากที่นี่ซะ แต่ทว่าครั้งนี้พวกเด็กแว้นไม่ยอมกลัวและพากันทุบกระจกของร้านรัวๆ แนนซี่จึงได้ตัดสินใจติดต่อไปหาตำรวจ ซึ่งตำรวจก็รับสายของแนนซี่แล้วบอกว่าพวกเขาติดธุระสำคัญ ถ้าหากรับนายเสร็จแล้วพวกเขาจะรีบไปหาแนนซี่ทันที แต่ยังไม่ทันที่แนนซี่จะได้พูดอะไรต่อไปสายโทรศัพท์ก็ถูกตัด พวกเด็กแว้นได้จัดการเปิดไฟรถสาดเข้ามาในร้านทำให้แนนซี่หวาดกลัวมากจนต้องรีบวิ่งหนีไปซ่อนที่หลังร้าน ซึ่งแนนซี่ก็พยายามตามหาโทรศัพท์มือถือของเธอแต่ทว่ามันก็หายไป แนนซี่จึงได้ตัดสินใจซุกมีดทำครัวไว้ใต้ผ้ากันเปื้อน โชคยังดีที่ในระหว่างนั้นนายอำเภอที่เป็นคนรับสายของแนนซี่ ได้สละเวลามาหาแนนซี่เพื่อเช็คดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ แนนซี่ที่ได้เห็นนายอำเภอเธอก็ดีใจมาก เธอจึงได้เล่าเรื่องราวที่เด็กแว้นมาก่อกวนเธอให้นายอำเภอฟัง เมื่อนายอำเภอได้เห็นรถของพวกเด็กแว้นเขาก็พูดกับแนนซี่ว่าไอเด็กแว้นพวกนี้เคยก่อคดีฆาตกรรมมาก่อน และพวกเขากำลังตามล่าตัวมันอยู่ นายอำเภอได้ขอเวลาจากแนนซี่สักครู่เพื่อไปวิทยุขอกำลังเสริม แต่ไม่ทันไรนายอำเภอก็ถูกพวกมันฟาดเข้าที่หัวจนหมดสติไป แนนซี่ที่เห็นแบบนั้นจึงรีบวิ่งหนีเข้าไปซ่อนอยู่ในห้องเก็บของ เธอมองผ่านหน้าต่างออกมาแล้วเห็นพวกมันรุมทุบนายอำเภอจนแหลก แต่ในขณะที่พวกมันรุมทุบนายอำเภอจนตาย จู่ๆบ๊อบบี้ก็ขี่จักรยานผ่านทางมาพอดี เขาตั้งใจจะมาเช็คดูแนนซี่ที่อยู่คนเดียวว่าโอเคหรือเปล่า ซึ่งแนนซี่ที่กลัวว่าบ๊อบบี้จะถูกทำร้ายไปด้วยอีกคน เธอจึงได้วิ่งออกมาจากห้องเก็บของและพาบ๊อบบี้กลับเข้าร้าน แนนนี่ได้ขอยืมโทรศัพท์จากบ๊อบบี้เพื่อโทรไปหาพ่อ แต่ทว่าพ่อก็เดทกับสาวจนมาถึงจุดไคลแม็กซ์และปิดเครื่องไป บ๊อบบี้จึงบอกให้แนนซี่ลองแจ้งตำรวจดูอีกรอบ แต่ยังไม่ทันที่แนนซี่จะได้ทำอะไรพวกมันก็บุกเข้ามาในร้าน จนทำให้ทั้งสองคนต้องรีบวิ่งหนีตายกันหัวซุกหัวซุน แต่ในท้ายที่สุดพวกเขาก็ถูกพวกมันจับตัวเอาไว้ได้ คนร้ายได้ใช้เทปกาวมัดมือแนนซี่เอาไว้แน่น แล้วพยายามดันหน้าเธอกับบ๊อบบี้เข้ามาให้จูบกัน สักพักหนึ่งหนึ่งในคนร้ายก็ลากตัวแนนซี่ไปที่หลังร้าน ก่อนที่มันจะลงมือย่ำยีเธอ ซึ่งแนนซี่ก็พยายามสู้กลับแล้วชักมีดที่อยู่ในผ้ากันเปื้อนแทงขาของมัน แนนซี่ได้วิ่งหนีออกมาที่นอกร้านเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ทว่าก็มีพวกมันอีกคนหนึ่งที่จอดรถดักรอเธออยู่แล้ว แนนซี่จึงได้ตัดสินใจหันหน้ากลับเข้าไปในร้าน ก่อนที่จะมีคนร้ายอีกคนหนึ่งไล่ตามเธอมา แล้ววิ่งเข้ามาเสียบมีดที่แนนซี่ถือเอาไว้พอดิบพอดี คนร้ายได้ขาดใจตายลงต่อหน้าต่อตาของแนนซี่ แนนซี่จึงได้รวบรวมความกล้าถอดหน้ากากของมันดู ก่อนที่เธอจะพบความจริงสุดช็อกว่านั่นคือพีที ซึ่งเขาเป็นน้องชายแท้ๆของเจคและทำงานอยู่ภายในร้านแห่งนี้ด้วย บ๊อบบี้กับคนร้ายคนอื่นได้วิ่งตามมา แล้วได้พบว่าเจทีได้กลายเป็นศพไปแล้ว คนร้ายอีกสองคนจึงได้ถอดหน้ากากออกแล้วพบว่ามันคือเจคและคูเปอร์ ซึ่งนั่นทำให้แนนซี่ถึงกับตกใจสุดขีด ภาพเหตุการณ์ที่ย้อนกลับไปในตอนที่เจคถูกไล่ออกมาจากร้าน เจคที่กำลังเครียดจัดจึงได้อัดยาเข้าไปเป็นจำนวนมาก โดยในระหว่างที่เขากำลังรอน้องชายอย่างพีทีมารับ เจคก็ได้เห็นกลุ่มเด็กแว้นพวกนั้นที่กำลังก่อกวนคนอื่นๆอยู่ เจคจึงได้เดินตรงเข้าไปหาพวกมันแล้วจัดการฆ่าทุกคนซะ เพราะคิดว่าพวกมันคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาถูกไล่ออกจากร้าน หลังจากนั้นเจคก็เอารถมอเตอร์ไซค์รวมไปถึงหน้ากากของพวกมันไปด้วย เจคได้สั่งให้พีทีล่วงหน้าไปที่ร้านพร้อมกับหน้ากากหนึ่งอัน ส่วนเขาก็เดินเข้าไปหาบ๊อบบี้และคูเปอร์ที่กำลังตั้งวงกันอยู่ เจคได้ชักชวนทั้งคู่กลับไปที่ร้านเพื่อแกล้งแนนซี่ ซึ่งเขาอยากจะสั่งสอนบทเรียนให้กับเธอด้วยการตัดสายโทรศัพท์ และทำให้เธอหวาดกลัวจนขี้ขึ้นสมอง แต่หลังจากที่แนนซี่หวาดกลัวจนได้ที่แล้ว บ๊อบบี้ก็จะได้ปรากฏตัวออกมากลายเป็นวีรบุรุษ แต่ทว่าบ๊อบบี้ก็ปฏิเสธไปแล้วบอกว่าเขาไม่เอาด้วย ก่อนที่เขาจะปั่นจักรยานมาเองที่ร้านเพื่อเช็คดูอาการของแนนซี่ แต่ในตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างกลับตาลปัตรหมดแล้ว เพราะแนนซี่ดันพลั้งมือฆ่าพีทีน้องชายแท้ๆของเจคตาย เมื่อสถานการณ์มาถึงขั้นนี้เจคจึงสั่งให้คูเปอร์เฝ้าแนนซี่เอาไว้ ส่วนเขากับบ๊อบบี้ก็จะขนศพของพีทีเข้าไปในร้าน แนนซี่ที่ฉวยโอกาสตอนที่คูเปอร์เผลอวิ่งหนีไปที่หลังร้าน เธอสังเกตเห็นว่ามีถุงเศษเนื้อวางทิ้งเอาไว้ที่ถังขยะ แนนซี่จึงได้ตัดสินใจใช้เศษเนื้อพวกนั้นมาพันเอาไว้รอบท้องของเธอ เพื่อป้องกันการถูกแทงและปกป้องลูกน้อยของเธอไม่ให้ได้รับอันตราย หลังจากที่หามศพพีทีเข้ามาในร้านแล้ว เจคก็ได้สั่งให้ทุกคนออกตามล่าตัวแนนซี่ เขาจะต้องได้ล้างแค้นแนนซี่ที่บังอาจมาฆ่าน้องชายของเขาตาย บ๊อบบี้ที่สังเกตเห็นกุญแจรถของนายอำเภอจึงได้ตัดสินใจเก็บมันเอาไว้ เขายังคงมีจุดมุ่งหมายเดิมก็คือการพาแนนซี่หนีไปจากที่นี่ให้ได้ เจคที่เห็นว่าบ๊อบบี้ไม่เชื่อฟังคำสั่งเขาจึงได้เดินเข้ามาถามว่าทำไมแกไม่ไปกับคูเปอร์ออกตามล่าแนนซี่ด้วยกัน บ๊อบบี้ที่ได้ยินแบบนั้นจึงชกหน้าเจคแล้ววิ่งหนีไป ทางด้านของคูเปอร์เขาก็ตามหาแนนซี่จนเจอ แต่เขากลับถูกแนนซี่ดักเล่นงานจนทำให้หน้าดาดกับเตาร้อนๆ เมื่อคูเปอร์พยายามหันกลับมาเพื่อทำร้ายแนนซี่ แต่ทว่าเขาก็ถูกเธอทุบซ้ำเข้าใส่หัวจนขาดใจตาย แนนซี่ได้จัดการเปิดเพลงแดนที่เธอชอบพร้อมกับไฟระยิบระยับ ซึ่งนั่นทำให้เจครู้สึกดีดมากยิ่งขึ้น เขาเดินเข้าไปทุบตู้เพลงและตะโกนเรียกหาแนนซี่ แนนซี่จึงได้ค่อยๆย่องเข้าไปหาเจคและตั้งใจจะจัดการกับเขา แต่เธอกลับได้พบบ๊อบบี้ที่นอนจมกองเลือดอยู่ตรงนั้น ในตอนที่บ๊อบบี้ชกหน้าเจคเขาก็ถูกเจคแทงสวนกลับมา แนนซี่ที่ได้เห็นสภาพของบ๊อบบี้ก็คลานเข้าไปหาเขาด้วยความหดหู่ใจ เธอขอโทษบ๊อบบี้ที่ต่อว่าบ๊อบบี้แรงๆไปเมื่อตอนกลางวัน บ๊อบบี้จึงได้ใช้ลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเขา ส่งต่อความห่วงใยครั้งสุดท้ายด้วยการโยนกุญแจรถตำรวจให้กับแนนซี่ เจคได้ออกตามล่าแนนซี่จนกระทั่งมาถึงห้องใต้ดิน แต่ทว่าแนนซี่ก็ดักรอเขาอยู่แล้วและใช้มีดแทงเข้าไปที่หลังของเจค ก่อนที่เธอจะวิ่งกลับขึ้นมาแล้วพบว่าร้านตอนนี้เริ่มเช้าแล้ว แต่ทว่าเจคก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆแล้ววิ่งตามมาแทงเข้าไปที่หลังของแนนซี่ เขาลากตัวแนนซี่กลับเข้ามาที่ร้านและแทงเข้าไปที่ท้องของเธอ ซึ่งแนนซี่ก็ทำเป็นแกล้งตายจนเจคเชื่อ เขาจึงได้วางมือจากเธอแล้วมุ่งหน้ากลับบ้านไป ระหว่างทางเจคได้ตัดสินใจโทรไปแจ้งตำรวจ ว่าเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทและเกิดการฆ่ากันตายที่ร้านอาหาร และเขาเป็นเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตมาได้จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ เมื่อเจคจากไปแล้วแนนซี่ก็ค่อยๆลุกขึ้น เธอตัดสินใจดึงมีดออกพร้อมกับเศษเนื้อที่พันอยู่รอบเอว ถึงแม้ว่าเธอจะรอดตายมาได้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บพอสมควร แนนซี่ได้ตัดสินใจรวบรวมแรงและขับรถตำรวจไล่ตามเจคไป ซึ่งในตอนนี้เจคได้กลับมาถึงบ้านและพยายามเก็บข้าวของเพื่อหนีออกนอกเมือง ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงออดของบ้านที่ดังรัวๆไม่ยอมหยุด แต่เมื่อเจคออกไปดูที่นอกบ้านเขากลับไม่พบใคร มีเพียงสติกเกอร์จากร้านอาหารที่เขาทำอยู่แปะออดเอาไว้ เจคจึงได้ตัดสินใจแกะสติกเกอร์ออกและเดินกลับเข้าไปในบ้าน แต่ปรากฏว่าแนนซี่ได้แอบเข้ามาในบ้านและมายืนข้างหลังเจคเรียบร้อยแล้ว เธอได้ใช้มีดทำครัวเสียบเข้าไปที่คอของเจค จนทำให้เจคถึงกับเลือดพุ่งกระฉูดขาดใจตายอยู่ตรงนั้น หลังจากนั้นแนนซี่ก็พยายามจะเดินกลับร้านด้วยสภาพที่ยับเยินแบบสุดๆ เธอล้มลงที่พื้นด้วยลมหายใจที่รวยรินเต็มที่ ก่อนที่จะมีรถคันหนึ่งขี่เข้ามาจอดให้ความช่วยเหลือเธอเอาไว้ โดยที่คนคนนั้นก็คือพ่อของแนนซี่นั่นเอง แนนซี่จึงได้บอกกับพ่อด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า พ่อหนูกำลังจะมีลูก ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังระทึกขวัญฟอร์มเล็กที่บอกได้เลยครับว่าสนุกมากๆ มีการหักมุมกันไปกันมา ก่อนที่ตัวหนังจะมาเฉลยว่าจริงๆแล้วเป็นแผนการของเจค แต่ดูจากรูปการแล้วเจคไม่น่าจะแกล้งแนนซี่ แต่เขาตั้งใจจะย่ำยีเธอและฆ่าเธอทิ้งจริงๆตั้งหาก และกว่าที่แนนซี่จะรู้ตัวว่าใครที่รักเธอจริง ก็ต้องรอจนกว่าจะเห็นเขามาตายอยู่ตรงหน้าเธอ เห็นว่าเป็นภาพยนตร์ระทึกขวัญแบบนี้แต่ก็สอนพวกเราในแง่ของความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดี อย่างการที่แนนซี่ที่เป็นวัยรุ่นและชอบมั่วไปทั่ว แต่เมื่อถึงจังหวะหนึ่งที่เธอได้เป็นแม่คนเธอก็เลือกที่จะปกป้องลูกของเธอเอาไว้ ไหนเลยจะเรื่องราวของบ๊อบบี้ที่แอบชอบแนนซี่มาตั้งนาน จนถึงขั้นยอมสละตัวเองเพื่อช่วยชีวิตเธอ ต้องเรียกได้ว่าเป็นหนังระทึกขวัญที่แฝงประเด็นความสัมพันธ์ที่เป็นอย่างดี การที่แนนซี่ได้พูดอะไรออกไปโดยการใช้อารมณ์ มันทำให้เธอได้รับบทเรียนอันยิ่งใหญ่ตามมา ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Last Straw ซึ่งหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย